วันนี้อากาศเช้านะครับ เย็นๆ มาวอร์มเครื่องบักงูเขียวน้อยกันดีกว่า นะครับ นี่ ปลายท่อพ่นน้ำด้วยนะครับ น้ำกระเด็นเต็มปลายท่อเลยอันนี้ไม่ได้ว่าไม่ได้เพิ่งล้างรถนะครับ อันนี้มันเป็น เกิดจากอะไรไม่รู้ มีควันที่ปลายท่อออกมาด้วย น่าจะเป็นไอน้ำ